สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายสายตก วันนี้จะพามาตกเบ็ดนะ ตกปลาช่อนนะปลาช่อนคลองดูสภาพคลองข้างหลังผมดิสวยปะ สวยจัดนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาตีแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร ล้อล้อตีไปเรื่อยๆนะก็คือแบบหมายไม่มีเยอะมากนะครับต้องขี่รถตีนะเวิร์กนี้ก็มีเวิร์กเดียวเห็นปะ โอ้สุดยอดหมายสวยนะครับไปไม่รอช้าละ ไปตกเบ็ดกันดีกว่า อ่ะตอนนี้นะฮะ มันเป็นแบบ น้ำขึ้นไงแล้วท่วมหญ้าผักบุ้งยอดยอดผักบุ้งนะ เดี๋ยวมาลองใช้เป็นกบกระโดดนี่แหละฮะ ใส่กาดด้วยนะฮะถ้าไม่ใส่ติดแน่ๆแบบนี้ หวดไปเลยลุยไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่กาดแล้ว ไม่ต้องกลัวมีตัวหรือเปล่าแค่นั้นเอง อลองดูนะฮะ โหแต่หมายมันน่ามีมากอะ เดี๋ยวรอน้ำลงนี่มันนะหมายนี้ บางทีมันจะหลบอยู่แบบ ข้างล่างผักบุ้งนะ พุ่งออกมากัดตุ่มอย่างเงี้ยโอ้โหสะใจสุดๆหยอดไปเรื่อยๆครับ เผื่อมีนะเผื่อฟุกเผื่อฟุก ต้องใช้คำว่าฟุกแหละตกเบ็ดแถวเดี๋ยวนี้ <laughs> ฝีมือนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เนี่ยตีขึ้นผักบุ้งไปเลยโอ้โหสุดยอด ไม่มีไล่นะฮะ ยังไม่ไล่ย้ำๆไปสักหกเจ็ดไม้นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง อือหือ โคตรน่าโดนอ่ะเดี๋ยวรอน้ำลงกว่านี้หน่อยนี่กำลังลงละ ต้องใช้กบโดดเรียกมันออกมานะ โอ้ย แต่น้ำค่อนข้างเยอะนะฮะลึกด้วย ลองเถิบมาข้างหน้าดูโอ้โหยังสวย แต่ว่าต้องตีข้ามผักบุ้งไปนิดนึงฮะ ไม่นิดละยาวเลย นี่อ่ะสวยจัดไม้นี้ มีไหมเนาะ เช็คกาดดีๆนะ ถ้าติดขึ้นมานี่งานเข้าแน่ๆ นั่น ตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว สวยจัดไหมนี้ โอ้โหเฮ้ยกัดกัด โอ้โห ว่าแล้ว กัดไม่หลุดแน่ๆ จริงๆด้วยฮะกัดไม่หลุดนะ ยัดไปเรื่อยๆโดนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำไป กัดไม่แตกกัดไม่แตก ทำไมทำไม ไปแล้วมั้งทำอย่างเงี้ย โอ้โห เนี่ยถ้าใส่กาดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้ากัดไม่แรงนี่กาดไม่แตกนะ เฮ้ยเสียโอกาสไปเลยนานๆจะกัดสักที นี่นะฮะ เอ่อเป็นแบบคลองลอกใหม่ไม่ใช่ลอกใหม่หรอกคลองเก่าอะแต่เขาลอกไงข้างทางใช่ ดูดิ สวยจัด ลองมาตีเล่นๆดีกว่าเผื่อฟุกนะฮะ ต้องใช้คำว่าฟุกแล้วเพราะว่าผมไม่เคยมาเลยหมายนี้ ลอกกบกระโดดลงไป เราล็อกข้างตลิ่งเอาฮะ แต่เขาปล่อยน้ำมาด้วย นั่นโดนเลย ไม้เดียว จอด <laughs> โอ้โห ของลอกใหม่นะเนี่ย กัดอะไรเนี่ย กัดอย่างนี้เลยหรือ นั่น โอ้โหไซส์ดีซะด้วย ดูดิ รอกบตลอนเขาให้ รุ่นไม่บีไม่บี สงสัยหื่นจัดเลยฮะตอนนี้ ชอบบดี โหไม้เดียวจอด อุ้ย อือหือสุดยอดนะคลองลอกใหม่แบบนี้ลองดูฮะ ข้างตลิ่งเนี่ย สวยจัด เช้านี้แต้มแรกมาแวว โอเค ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอ้โหคลองลอกใหม่นี้นะฮะ มาถึงไม้แรกซัดเลยนะครับ แม่งไม่กัดอีกเลย ทั้งคลองนะ ยาวมาก มีแต่ตัวเล็กๆนะฮะ แล้วมันก็ไม่ได้อะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้ตัวเดียวเป็นคลิปสั้นๆไปแล้วกันนะฮะ โอเค หากใครชอบก็กดไลค์ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่นะ ไม่บังคับกัน โอเค ฝากติดตามไปด้วยนะฮะ ไป วันนี้พอแค่นี้หนึ่งแต้มพอแล้ว ได้แกง ไป โอเค